การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช สถานที่ตั้ง สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช หมู่ที่หนึ่ง ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ประวัติความเป็นมา สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช หรือแหล่งสงวนชีวมณฑลสะแกราช ได้ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีภารกิจการวิจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม และนิเวศวิทยา จนถึงขณะนี้มีผลงานวิจัยในพื้นที่แห่งนี้มากกว่า สองร้อย เรื่อง ขณะเดียวกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราช ได้รับการรับรองจากยูเนสโก ภายใต้โครงการ เอ็ม เอ บี ให้เป็นแหล่งสงวนชีวมณฑลแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นแห่งแรกในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเจ็ดแห่งของทวีปเอเชียในขณะนั้น การจัดตั้งสงวนชีวมณฑลสะแกราช เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพื่อนำความรู้ต่างๆดังกล่าว ถ่ายทอดสู่สังคม ทั้งนักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไป และเป็นแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนการวิจัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โรงเรียนบ้านลำนางแก้วได้จัดการบูรณาการการเรียนรู้ ร่วมกับ ห้ากลุ่มสาระวิชา หนึ่ง วิชาภาษาไทย สอง วิชาวิทยาศาสตร์ สาม วิชาสังคมศึกษา สี่ วิชาศิลปะ และ ห้า วิชาภาษาอังกฤษ
นักเรียนได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของศูนย์วิจัยสแกราช ที่ได้รับการรับรองภายใต้โครงการ เอ็ม เอ บี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งสงวน ชีวมณฑลแห่งหนึ่งของโลก และได้เรียนรู้วัฒนธรรม การสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยการแลกเปลี่ยนไก่ฟ้าพญาลอ อีกทั้งได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา การเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ความแตกต่างของดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และกลุ่มดาวต่างๆ
ให้นักเรียนเขียนเรื่องสั้นความทรงจำความประทับใจจากการเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติค่ะ
นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์จากจินตนาการ การใช้สีที่ได้จากธรรมชาติ เรียนรู้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดนั้นให้สีที่แตกต่างกัน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้
นักเรียนจะได้ฝึกการเรียนรู้ และก็ฝึกทักษะกระบวนการคิด ให้คิดเป็นภาษาอังกฤษครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนรู้วิธีการเรียกชื่อส่วนประกอบต่างๆ ของพืชของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม และก็จะนำความรู้ตรงนี้นะครับไปปรับใช้ในเรื่องอื่นๆ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ครับ
หนูชอบกิจกรรมดูดาวค่ะ เพราะได้รู้จักกลุ่มดาวมากมาย ที่สามารถบอกทิศทางและฤดูกาลได้ค่ะ
หนูชอบการทำผ้ามัดย้อม เพราะใช้สีธรรมชาติที่ได้จากต้นไม้ในป่าค่ะ
ได้รู้จักไก่ฟ้าพญาลอ ที่เป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะในประเทศไทยและมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน